สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูนกในวันพฤหัสบดีวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่อง กิจวัตรในช่วงเวลากลางวันกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องกิจวัตรในช่วงเวลากลางวัน คุณครูนกก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง แปรงฟันกันเถอะไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆ ลุกขึ้นยืนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
หยิบยาสีฟัน หยิบแปรงสีฟัน บีบยาสีฟัน ใส่แปรงสีฟัน แล้วก็บ้วนปาก บ้วนปาก
พร้อมหรือยัง เตรียมตัว
อ้าวแปรงแปรงแปรงชึกกระฉักอ้าวชึกกระฉัก แปรงแปรงแปรงชึกกระฉักอ้าวชึกกระฉัก วางขนแปรงตรงรอยต่อ ระหว่างเหงือกกับฟัน
ฟันบนก็ปัดลงล่าง
ฟันล่างก็ปัดขึ้นบน ฟันบนก็ปัดลงล่าง ฟันล่างก็ปัดขึ้นบน ส่วนฟันกรามก็ถูไปถูมา ชึกกระฉัก ชึกกระฉัก วางขนแปรงตรงรอยต่อ ระหว่างเหงือกกับฟัน
ฟันบนก็ปัดลงล่าง
ฟันล่างก็ปัดขึ้นบน ฟันบนก็ปัดลงล่าง ฟันล่างก็ปัดขึ้นบน ส่วนฟันกรามก็ถูไปถูมา
แปรงให้ทั่วทั้งด้านในและด้านนอกเลย
ฟันขาวสะอาด ยิ้มสวยสดใส สองครั้งต่อวันทำให้ได้ มาแปรงฟัน มาแปรงฟัน มาแปรงฟันกันเถอะอ้า แปรงแปรงแปรงชึกกระฉักเอ้าชึกกระฉัก แปรงแปรงแปรงชึกกระฉักเอ้าชึกกระฉัก
เด็กๆ เราทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันต่อนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง กิจวัตรในเวลากลางวัน เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบกันนะคะว่า กิจวัตรในเวลากลางวัน เราทำอะไรกันบ้างคะ เรามาดูรูปภาพประกอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับในตอนกลางวันไหนเด็กๆลองบอกคุณครูสักหนึ่งอย่างได้ไหมคะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างหรือเด็กๆมีกิจวัตรประจำวันอะไรอยู่บ้างในช่วงเวลากลางวันคะ อย่างคุณครูปุ๊กปิ๊กคุณครูปุ๊กปิ๊กจะทำหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆในช่วงเวลากลางวันค่ะ โดยกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ในช่วงกลางวันมีเยอะมากเลยนะคะคุณครูจะขอเริ่มต้นตั้งแต่เราตื่นนอนเลยค่ะหลังจากตื่นนอนเราสามารถอาบน้ำในตอนเช้า ทานอาหารเช้าและอาหารเที่ยงในเวลากลางวันใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังเรียนหนังสือในช่วงเวลากลางวันทำกิจกรรมกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นของเล่นหรือการทำกิจกรรมอื่นๆนอกบ้านก็ได้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะแต่อย่างหนึ่งที่คุณครูปุ๊กปิ๊กอยากจะเตือนเด็กๆก็คือไม่ว่าเด็กๆจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามเราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วลำดับต่อไปเราจะมา
เด็กๆ เราได้เรียนรู้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันไปแล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ถึงเรื่องกิจวัตรในช่วงเวลากลางวันว่าเด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์การทำใบงานในวันนี้ จะเป็นใบงานอะไรคะ การหยดสีค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆหยดสีลงไปในใบงานเพื่อสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะคะ อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมการหยดสีก็มีใบงานการหยดสี สีน้ำนะคะ แล้วก็หลอดที่จะใช้ในการหยดสีลงไปในใบงานของตัวเอง จานสีนะคะ เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์ในการทำใบงานการหยดสีเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็สามารถทำใบงานการหยดสีตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อของตัวเอง แล้วก็สามารถให้ผู้ปกครองบอกชื่อผลงานของตัวเอง ใต้ภาพผลงานของตัวเองได้นะคะ เอาวันนี้คุณครูก็ขอจบกิจกรรม การเรียนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ